เป็นสูตรที่สร้างภูมิคุ้มกันอย่างสมดุลขณะเดียวกันก็สร้างความยาวเทโลเมียร์ด้วย
แล้วก็มีตัวอย่างของผู้ที่ใช้นวัตกรรมตัวนี้ด้วย
ครับ ที่อยากจะนำมาแสดงก็เป็นโรคที่ฮิตอยู่ขณะนี้นะครับภูมิแพ้
คนเป็นเยอะมากอาจารย์
คนเป็นเยอะมากนะครับ
ประสบการณ์จากผู้ใช้จริง
ตื่นเช้ามาก็จะมีอาการน้ำมูกไหลแล้วก็มีคัดจมูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ที่เป็นหนักสุดก็คือยืนอยู่แล้วก็น็อกเป็นลมลงไปเลยอะค่ะแม่พาไปตรวจแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้
แล้วแพ้อะไรบ้างครับ
แพ้ฝุ่นกับแพ้อากาศค่ะ ก็ทานยาแก้แพ้เอาค่ะทานทุกครั้งเมื่อมีอาการนะคะหมอบอกว่ามีอาการก็ทานได้เลย
เคยหยุดกินยาแก้แพ้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะเพราะว่าอยู่ไม่ได้
ได้เจอภูมิคุ้มกันบำบัดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกก็ไม่ได้เชื่ออะไรแต่ว่าเพื่อนแม่ที่เขาแนะนำมาลูกสาวเขาทานแล้วดีขึ้นก็เลยลองดูค่ะตอนนั้นเพื่อนคุณแม่แนะนำให้ทานวันละเม็ดอะค่ะ ก่อนนอนค่ะวันละเม็ดก็สักระยะหนึ่งอะค่ะแล้วก็ถ้าวันไหนมีอาการว่ารู้สึกว่าเป็นหนักก็จะเป็นเช้ากับก่อนนอน
และใช้นานแค่ไหนครับ
ก็น่าจะประมาณ 3-4 กระปุกอะค่ะมีคนหนูก็รู้สึกอาการดีขึ้นน้ำมูกไม่ค่อยไหลไม่ค่อยจามแล้วก็มีคนทักว่าผิวพรรณดีขึ้น ประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้ได้ทานยาแก้แพ้อยู่ไหมครับ
ก็ไม่ได้กินยาแก้แพ้มาปี 2 ปีแล้วอะค่ะ
วิธีการที่ทำได้ง่ายๆนะครับแล้วเราจะทำด้วยสารสกัดจากพืชกินได้ สำคัญสุด